แต่เช้าครับ แต่เช้าจริงๆครับ โอ้โห ถึงขั้นต้องรถยกนะครับ ท่อตกนะครับ ขับต่อไม่ได้ พี่เขาก็เลยมาช่วยนะครับ จริงๆได้พี่เจ้าของร้านใจดีนะครับ เขาอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะฮะ ผมขับมาอยู่ดีๆ แล้วก็มาเจอพี่เขาหน้าหมู่บ้าน พี่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปร้านพี่เลยนะครับ ก็เลยโชคดีมากชื่อร้านหมากัดยางนะครับ แล้วก็รถเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวคงได้เจอพี่เขานะครับ โอ้โหขอบคุณนะครับ ดวงจริง ๆ ครับผม แต่เช้าครับรถยกไปแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โห ไปครับ โอ้โหไปครับ โชคดีไอ้หนู แล้วเจอกันตอนเย็นๆดีครับ เจอกันไอ้หนู แล้วพี่ไปไงต่อไอ้น้อง โอ้โห ไปแล้วครับสำหรับผมก็คงจะต้องแท็กซี่สักคันแล้วครับ ผมอยู่ที่ไหนของกรุงเทพมหานครครับเนี่ย โอ้โห รถเยอะด้วย ทิ้งน้องเบสไปกองเรียบร้อยนะครับให้น้องเบสนั่งแกร็บไปที่กองถ่ายละครเรียบร้อยแล้ว แล้วผมไปไงเนี่ย เจอกันครับ
พูดมากเบสวางไป ผมเพราะว่าใจกล้าอยู่แล้วครับ
โอ้ยทำได้ตรงตรงตรงรักพี่ไหม
ครับครับ
虜になってしまえばきっと
เคยเจ้า
น่ารักจังเลยอะคะมองกล้องนี้แล้ว
สวัสดีค่ะน้องเบส
สวัสดีค่ะ
ตรงตรงตรงรักพี่ไหม
ครับครับ
虜になってしまえばきっと。
เคยเจ้าน่ารักจังเลยอะคะมองกล้องนี้แล้ว
สวัสดีค่ะน้องเบส
สวัสดีค่ะ
น้องตรงนี่อะไรเงี้ยก็เลย
โอ้โหนี่ครับ ผมได้รถแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ บุคคลที่ช่วยชีวิตผมไว้นะครับ ที่เจอกันด้วยความบังเอิญที่
ครับ
หน้าหมู่บ้านใช่ไหมครับหน้าหมู่บ้านพี่เมื่อเช้า
หน้าหมู่บ้าน ดันตื่นเช้าด้วยเมื่อเช้าดันตื่นเช้า
<laughs> แล้วพี่ ดันเป็นเจ้าของเนี่ยครับ ร้านยางนะครับ หมากัดยางนะครับ อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกานะครับ
โอ้โห ขอบคุณมากๆนี่
ครับขอบคุณนะครับ
ทำให้ผมแบบว่าเหมือนเดิมนะครับ
กลับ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 มาเหมือนเดิม
<laughs> คือที่บอกครับที่แบบที่ที่บอกทุกคนไปนะครับ แบบว่าเมื่อเช้าคือดวงไม่รู้ดวงอะไรครับ โอ้โห
หน้าหมู่บ้านเลย
หน้าหมู่บ้านก็คือไปจอดทิ้งรถไว้แล้วไม่รู้จะทำยังไง แต่โชคดีมากพี่พี่เจ๋งนะครับ ขับรถออกมา แล้วก็แบบช่วยชีวิตผมไว้นะครับ บอกว่ายกคอยส่งรถสไลด์มารับให้ผมอีก
ปกติตื่นเช้าพี่ไม่ตื่นเช้าก็เลยตื่นเช้าไปพาแฟนไปซื้อข้าว
โอ้โหขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนี่นะครับโอ้โหพี่เปิดร้านแม็กใช่ไหมเปิดร้านแม็กหมากัดยางนะครับ
ก็เลยก็เลยเห็นรถนะครับก็เลยเอิ้นมา
ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ สวยๆ
แต่งตัวโปได้ไหมถ้าสมมติเราไปแบบ
เออแต่งตัวโป๊
คือโป๊อะโป๊ได้โป๊โป๊ได้แต่ว่าผมก็อยากให้ดูแบบว่ากาลเทศะนิดนึงไปตามในงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะโป๊แบบว่าให้เขาเห็นถึงแบบข้างล่าง มันก็ไม่ใช่ไงถูกไหมอ่ะพี่ตามกาลเทศ
ตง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 รักพี่ไหม
ครับครับ
君の虜になってしまえばきっと
ทำไมน่ารักจังเลยอะคะมองกล้องนี้แล้ว
สวัสดีค่ะน้องเบส
สวัสดีค่ะ
ตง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 รักพี่ไหม
ครับ
ตงตง
แต่งตัวโปได้ไหมถ้าสมมติเราไปแบบ
เออแต่งตัวโป๊
คือโป๊อะโป๊ได้โป๊โป๊ได้แต่ว่าผมก็อยากให้ดูแบบว่ากาลเทศะนิดนึงไปตามในงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะโป๊แบบว่าให้เขาเห็นถึงแบบข้างล่าง มันก็ไม่ใช่ไงถูกไหมอ่ะพี่ตามกาลเทศะ
ถ้าสมมติเราไปแบบ
เออแต่งตัวโป๊
คือโป๊อะโป๊ได้โป๊โป๊ได้แต่ว่าผมก็อยากให้ดูแบบว่ากาลเทศะนิดนึงไปตามในงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะโป๊แบบว่าให้เขาเห็นถึงแบบข้างล่าง มันก็ไม่ใช่ไงถูกไหมอ่ะพี่ตามกาลเทศะ